มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรร ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่ กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต
เรียนคณะกรรมการสถานศึกษา คณะครูบุคลากรทางการศึกษา คุณครูพรนภามงคลชาติ และผู้ที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ทุกๆท่าน ดิฉัน ดร.ลัคนาเพียงรัก ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางฉลงนอกประสิทธิ์บำรุง ตลอดระยะเวลาที่ได้มาดำรงตำแหน่งที่นี่ ถึงแม้ว่าเป็นระยะเวลาไม่นานเพียงสิบเดือน แต่ ก็เห็นบุคคลท่านหนึ่ง ที่คอยดูแล คอย support น้องๆ คอยช่วยเหลือยามว่าง แล้วก็เป็นกำลังใจ เป็น เป็น ถือว่าเป็นกำลังเสริมที่ดีให้กับทีมงานโรงเรียนวัดบางฉลงนอกประสิทธิ์บำรุงตลอดระยะเวลาที่เห็นนะคะ ท่านผู้นี้ก็คือคุณครูพรนภามงคลชาติ ท่าน จะเห็นได้ว่าท่านเป็นผู้ที่มีความครบถ้วน มีคุณลักษณะของความเป็นครูที่ดี มีความจริงใจ มีความเมตตาต่อศิษย์ นอกจากนี้ท่านก็ยังเป็นผู้ที่มีความเสีย เสียสละ ถึงแม้ว่า ท่านจะเป็น ผู้ใหญ่ใน ในโรงเรียนวัดบางฉลงนอกประสิทธิ์บำรุง แต่ท่านไม่เคยเลยสักครั้งเดียวที่จะละทิ้งน้องๆ ถึงแม้ว่าท่านจะมี พลังแรงที่จะช่วยน้องไม่ได้ ท่านก็อยู่เป็นกำลังใจให้กับน้องๆที่ทำงานในโรงเรียนทุกๆคนแล้วก็ทุกๆวัน นอกจากนี้ท่านก็ยังมี ความเอาใจใส่ ดูแลลูกศิษย์ที่ท่านรับผิดชอบในสายชั้นป หนึ่งเป็นอย่างดีเสมอมา ซึ่งใน ใน ในสิ่งนี้ในฐานะของความเป็นครูเนี่ย คุณครูเนี่ยสามารถถ่ายทอด ความ มีเมตตา ความรู้ที่ท่านมีอยู่ในจิตวิญญาณของความเป็นครูด้วยความเอื้ออาทรให้กับนักเรียนได้เป็นอย่างดี แล้วก็ ท่านก็ยังเป็นผู้ที่ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น นอกจากนี้ ท่านก็ยัง เข้าใจในความแตกต่างของบุคลากรในโรงเรียนวัดบางฉลงนอกประสิทธิ์บำรุง ด้วย ด้วยในบริบทของมี ผู้ใหญ่ มีเด็กๆ มีวัยกลาง ใน ในระยะของบุคลากรที่หลากหลาย ท่านก็ยังเข้าใจแล้วก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีกับทีมคณะครูบุคลากรทางการศึกษาทุกคน แต่ ด้วยวาระ ที่จะต้องครบวาระเกษียณของคุณครูพรนภามงคลชาติ ในวาระอายุครบ หกสิบ ปีนี้ ในชีวิตราชการเนี่ย เมื่อถึงคราวเกษียณ ก็ต้องได้วาระที่คุณครูจะได้พักผ่อนแล้ว แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ผอ.ก็มีความในใจที่อยากจะเล่าให้คุณครูฟังในวันนี้ ด้วยคุณงามความดีของคุณ คุณครู ไม่อาจที่จะเล่าได้หมดในระยะเวลาที่ได้อยู่ร่วมกันมา ขอนำกลอนเล็กๆน้อยๆให้กับคุณครูแทนความรู้สึกทั้งมวลดังนี้ คุณครูพรนภามงคลชาติ วันที่การงานเกษียณเวียนมาถึง ให้คำนึงถึงครูมิรู้หาย กิจกรรมที่ร่วมทำมิรู้ลืม จุดมุ่งหมายความดีที่ครูสร้าง ปูแนวทางสร้างศิษย์เป็นผลิตผล เป็นแบบอย่างรากฐานงานสอนคน เยาวชนได้ปัญญานานับประการ เมื่อครูลาอาลัยด้วยใจรัก วัฏจักรอายุจัดบรรทัดฐาน ขอเทพไทยส่งผลดลบันดาล ช่วยประทานแต่ความสุข สนุกสบาย เราทุกคนจะสานต่อก่อในจิต สิ่งครูคิดปูวางสร้างเป้าหมาย จะต่อยอดเชิดชูไม่ดูดาย ครูจงได้สบายใจในสิ่งที่ทำ ขอพระรัตนตรัยในพิสุทธิ์ ซึ่งผ่องผุดบุญชุบอุปถัมภ์ ให้อายุเกินร้อยตามถ้อยคำ และจะจำคุณความดีไม่รู้ลืม ขอระลึกถึงคุณครูพรนภามงคลชาตินะคะ ถึงอย่างไรก็ตาม งานที่ท่านมีความดีที่ท่านสร้างก็จะอยู่ในใจของคณะครูบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนวัดบางโฉลงนอกประสิทธิ์บำรุงเสมอ ขอให้คุณครู มี อารมณ์ที่ดี มีจิตใจที่งดงาม ถึงเวลาที่คุณครูพักผ่อนแล้ว ขอให้มีความสุขกับชีวิตหลังเกษียณค่ะ ขอบคุณค่ะ
หกสิบวัน หกสิบเดือน หกสิบปี หกสิบที่ทุกคนควรเตรียมไว้ หกสิบปีที่เกษียณการงานไป หกสิบวัยให้สู่ทางสงบเย็น กราบสวัสดีค่ะ ดิฉันคุณครูดวงใจปัญญาใส หัวหน้างานบุคลากร เนื่องในวาระที่คุณครูพรนภามงคลชาติจะเกษียณอายุราชการในวันที่ สามสิบ กันยายนที่จะถึงนี้ ดิฉันขอกราบขอบพระคุณ คุณครูพรนภามงคลชาติ ในโอกาสที่ได้ร่วมงานกันในระยะเวลา สาม ปีที่โรงเรียนแห่งนี้ ขอบพระคุณคุณครูนะคะ ที่คอย support ดูแลน้องๆนะคะ เป็นทั้งกำลังแรงกายและแรงใจ สิ่งใดที่คุณครูช่วยได้ คุณครูช่วยอย่างเต็มที่ สิ่งใดช่วยไม่ได้ก็จะคอยเป็นสนับ เอ่อ เป็น เป็นตัว เอ่อ เป็นแรงในการสนับสนุนนะคะ ให้งานทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ขอบพระคุณน้ำใจไมตรีจิตที่คุณครูมอบให้ตลอดนะคะ ก็ขอให้คุณครูมีความสุขหลังในชีวิตเกษียณราชการนี้ให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็อยู่เป็นร่มโพล่มไทรของลูกหลาน ถ้าคุณครูมีเวลาก็ขอให้กลับมาเยี่ยมเยียนน้องๆนะคะ ที่โรงเรียนวัดบางโฉลงนอกแห่งนี้ ขอบพระคุณค่ะ
เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง สวัสดีค่ะครูบีค่ะ นางสาวจิราพรนาโกนะคะ เป็นหัวหน้างานบริหารวิชาการค่ะ คุณครูบีรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากนะคะ ที่ได้ร่วมงานกับคุณครูพรนภานะคะ คุณครูเป็นคุณครูที่คอย support คอยช่วยเหลือพวกเราตลอดนะคะ ในโอกาสที่คุณครูเกษียณนะคะ ขอให้คุณครูมีความสุข สุขภาพแข็งแรงตลอดไปค่ะ
สวัสดีครับผมนายณัฐพลวงศ์อิสเลศนะครับตัวแทนฝ่ายบริหารทั่วไป ปีนี้ก็เวียนมาถึงแล้วนะครับที่เป็นคุณครูพรนภานะครับที่ได้เกษียณในปีนี้นะครับพวกเราทุกคนก็แสดงความยินดีกับคุณครูด้วยนะครับที่คุณครูได้เกษียณสำเร็จเสร็จสิ้นภารกิจหน้าที่ของตัวเองนะครับไม่ต้องเหนื่อยแล้วนะครับก็จะมีแต่พวกน้องๆนะครับต้องสู้ต่อไปนะครับก็ขอให้คุณครูนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับมาเยี่ยมน้องๆนะครับมาดูน้องๆนะครับอย่าลืมนะครับคุณครูทำขนมมาฝากด้วยนะครับก็ขอให้คุณครูดูแลสุขภาพดีๆนะครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศศิธรประตุมตังนะคะ ชื่อเล่นชื่อครูฟางนะคะสำหรับครูพรนภามงคลชาตินะคะ ก็ขอให้คุณครูสุขภาพแข็งแรงนะคะ อยู่เป็นร่มโพล่มไทรนะคะ หลังจากชีวิตเกษียณนะคะ ขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูเบเบ้พุทธิพรพลายโถนะคะ ขอเป็นตัวแทนของระดับชั้นอนุบาลสามนะคะ ขอมาพูดความในใจถึงคุณครูพรนภาของเราค่ะ คือขอเล่าเหตุการณ์ก่อนนะคะ มีวันหนึ่งค่ะครูเบเบ้ไปพบคุณครูพรนภากำลังสอนเด็กอยู่ที่ใต้อาคาร แกก็สอนคัดสอนอ่านหนูด้วยความที่สอดรู้สอดเห็นค่ะเลยเดินเข้าไปถามแกว่าอุ้ยคุณครูคุณครูทำอะไรอยู่คะคุณครูแกก็บอกว่าอ๋อกำลังฝึกเด็กอ่านแล้วก็คัด นะคะคัดไทยอยู่หนูก็เลยว่าอุ้ยคุณครูหนูอยากได้หนังสือเล่มนี้จังเลยอะไรอย่างนี้เขาบอกว่าอ๋อได้ได้วันถัดไปคุณครูเขาก็เดินขึ้นมาบนห้องอนุบาลของหนูค่ะและแกก็นี่เลย มอบหนังสือนะคะอ่าเป็นสมุดภาษาไทยคัดไทยให้หนูหนึ่งเล่ม แกบอกว่าให้ไปเลยให้ฟรี ไม่ต้องให้เงินคุณครูนะเพราะว่าคุณครูอยากให้หนูอะเอาไปสอนเด็กๆอนุบาลเนาะเวลาขึ้นป หนึ่ง จะได้สบายอะไรประมาณเนี้ยหนูก็เลยรู้สึกว่าอยากจะขอบคุณนะคะคุณครูพรนภาที่ท่านมีใจเมตตาเอื้อเฟื้อแก่เพื่อนร่วมงานของท่าน โดยจิตใจบริสุทธิ์ของท่านนะคะอีกอย่างหนึ่งที่หนูอยากจะขอขอบคุณคุณครูจากใจนะคะก็คือขนมที่คุณครูทำมาแจกพวกเราอร่อยมากนะคะขอบคุณจริงๆที่ ท่านมีน้ำใจกับเราจากที่ท่านเกษียณไปนะคะก็ขอให้ท่านมีชีวิตที่มีความสุข อยู่กับลูกหลานไปนานๆนะคะและก็โรคภัยไข้เจ็บไม่มีเลยเนาะแล้วก็ถ้าว่างๆก็อยากจะให้คุณครูพรนภากลับมาเยี่ยมพวกเราบ้างนะคะจะบ่อยหรือไม่บ่อยก็แล้วแต่คุณครูละกันเนาะก็อยากจะให้คุณครูมาหาพวกหนูบ้างนะคะแล้วเจอกันค่ะคุณครูขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะก็ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับคุณครูด้วยนะคะก็คือช่วงเวลาที่เหน็ดเหนื่อยของคุณครูก็จะผ่านพ้นไปแล้วนะคะหลังจากนี้ก็จะมีแต่ความสุข นะคะ ก็มาถึงวันนี้คุณครูก็ได้ทำให้ทุกคนได้เห็นแล้วนะคะว่า ความรักความเอื้ออาทรที่คุณครูมีต่อทุกๆคนเป็นยังไงนะคะ ในโอกาสนี้ก็อยากจะกราบขอบพระคุณคุณครูนะคะ แล้วก็ขอให้คุณครูมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ปราศจากจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงและขอให้มีความสุขตลอดไปค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ถ้าจะให้พูดถึงความรู้สึกที่มีต่อคุณครูพรนภานะคะ ครูพรนภาเป็นคุณครูอย่างจริงใจจริง ๆนะคะ ท่านดูแลเด็กของท่านได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ แล้วก็ใส่ใจถึงลูกถึงคนเลยทีเดียวนะคะ ท่านสามารถเป็นตัวอย่างและแบบอย่างที่ดีให้กับคุณครูในโรงเรียนวัดบางโฉลงนอกได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ หลังท่านเกษียณอายุราชการไปแล้วนะคะ ขอให้ท่านดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะคะ แล้วก็รักษาความสวย สองพัน ปีแบบนี้ตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูนพมาศโทนพันธ์นะคะ วันนี้จะมาพูดความในใจนะคะ ถึงคุณครูพรนภานะคะ คุณครูเป็นคนที่น่ารักนะคะ แล้วก็ดูแลเอาใจใส่เด็กนักเรียนเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็มีน้ำใจกับน้องๆเพื่อนครูทุกๆคนนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ คุณครูเกษียณอายุราชการแล้วขอให้คุณครูมีความสุขนะคะ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
สวัสดีครับคุณครู ก็ขอให้คุณครูนะครับ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอให้คุณครูใช้ชีวิตนะครับ หลังจากนี้อย่างมีความสุขนะครับ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ มารบกวนคุณครูนะครับ ขอให้คุณครูสุขภาพแข็งแรง และสุดท้ายนะครับ ผมรอขนมเค้กคุณครูอยู่นะครับ สวัสดีครับ
ท่านทำงานมานานเนิ่นถึงวันนี้ สิ่งดีๆ ท่านเคยทำไว้มากโข สอนลูกศิษย์ตั้งแต่เล็กเด็กจนโต วัยเกษียณท่านจงมีความสุขกายสบายใจ สวัสดีค่ะ คุณครูพรนภามงคลชาติ ในบัดนี้นะคะท่านก็ได้เกษียณอายุราชการในตัวแทนของป ห้า สายชั้นป ห้า ทั้งหมด ขอให้ท่านมีความสุขในวัยเกษียณหลังจากนี้ไป ขอให้ท่านแข็งแรง มีพลามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ ขอบคุณค่ะ